วันวิขอถามเธอบ้างปากกาคุมหิวที่เธอใช้อ่ะเธอมีผลข้างเคียงอะไร
อ่ะฮะ เริ่มอ่ะต้องเล่าให้ฟังก่อนฉันไม่เคยใช้ยาลดน้ำหนักตัวไหนเลยอ่ะอันเนี้ยพอฉันใช้
อืม
สองจุดห้า ใช่ปะสัปดาห์แรกเข็มแรกปุ๊บเนี่ย สิ่งที่ Amazing ที่สุดคือหนึ่งในสมองก่อนหน้านั้นนะมันอยากกินทุกอย่างเลยอะพี่มาโมโมมากุโรบาบาบาแต่พอฉีดไปปุ๊บอะพี่มามันเหมือนสมองมันไม่ได้ไปคิดเรื่องนี้เลยอะมันคิดไม่ออกว่าจะกินอะไรอันเนี้ยคือแบบเฮ้ยมันมันคิดไม่ออกจริงว่าจะกินอะไรแล้วอันดับที่สองก็คือกินก๋วยเตี๋ยวใช่ปะปกติต้องหมด
อืม อืม หมดชามอืม
หนึ่งอิ่มอะหนึ่งอิ่มแต่พอกินใช้ยาไปปุ๊บอะกินได้หนึ่งส่วนพี่มาพอกินได้หนึ่งส่วนแล้วทั้งวันมันไม่หิวเลยอะมันกินน้อยเรากินน้อยโดยเราไม่รู้ตัวแล้วแล้วพวกเราทำงานไงใช่ปะขับรถทำงานเจอลูกค้า
อืม อืมอืม
ลืม
ใช่
ลืมกินอ่ะอันเนี้ยเรื่องจริงพอลืมกินปุ๊บขับรถอยู่แบบฉันโทรหาแฟนเอ้ยมันหวิววิวอะ แต่ความหวิวอะค่ะมันไม่ได้เป็นเพราะยาเลยแต่มันเป็นเพราะร่างกายเราอะไม่ได้รับสารอาหารที่ครบเพราะฉะนั้นมื้อถัดไปฉันก็เลยเตรียมนี้กล้วยไว้ด้วยเตรียมกล้วยเตรียมนมเออเพราะว่าเราเรากินได้น้อยใช่ป่ะคะเราก็เลยแบบเหมือนเรารู้สึกว่าเราก็ยังต้องกิน
อืม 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 อืม
บางทีที่เร่งรีบอะกินกล้วยเข้าไปก่อนอะเพิ่มพลังงานคาร์โบไฮเดรตนมอย่างเงี้ยนมที่ฉันชอบกินจะเป็นนมอ่าแลคตาซอยอะเขาเรียกอะไรวะ
อืมไปตามมิ้วแล้วก็คือแบบอืม
นมถั่วเหลืองอ่าเนี่ยที่เป็นแบบศูนย์ อ่าน้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์ unsweetened อย่างเงี้ยฉันก็จะจะเตรียมไว้
อืม healthy มากดูแลตัวเองมาก
<laughs> ใช่ก็เพราะว่าไม่อยากให้น้ำตาลเกินด้วยแต่ว่าที่ต้องระวังอะค่ะก็คือผลข้างเคียงก็คือมันกินได้น้อยจริงๆ
อืม
พอกินได้น้อยบางคนบอกว่าวูบจากยา no ไม่ใช่นะคะ เราอะถ้าเรากินได้น้อยถูกปะเราต้องเลือกเลือกกินเช่น
อืม
โปรตีนเราต้องถึง
อืม
อ่าหรือไม่ก็ เช้ามากล้วยก่อนเลยหรือที่ฉันกินก็คือมันอะมันกับกล้วยแค่นี้ในเซเว่นถ้าเราเตรียมไม่ทันอะเข้าเซเว่นเลย
อืม แล้วมันมีอันหนึ่งอะที่แบบมันจะแบบท้องผูกอะค่ะจริงไหม
อ่า เออใช่ท้องผูกของวันวีอะไม่ผูกเพราะว่าวันวีกินกล้วยเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าว่าท้องผูกอืมเราก็กินกล้วยพอเรากินกล้วยปุ๊บกล้วยมันเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่ดีเนาะแล้วมันมีไฟเบอร์มันก็จะช่วยให้ถ่ายปกติแต่บางคนนะคะอย่างแฟนแฟนวันวีอะท้องเสีย
อืม อืม
เออฉีดแล้วท้องเสียอันนั้นก็แล้วแต่แต่ละคนแล้วมันมีอีกอันนึงผลข้างเคียงก็คือบางทีแบบเผลอกินเร็วอ่ะ
อืม อืม อืม
กินเร็วกินเยอะไปอ่ะแล้วอาหารมันอิ่มนานใช่ปะ
อืม
มันทำให้เกิดอาการแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ
เกิร์ดเหรออืม
แน่นอ่ะอ่าไม่ถึงกับเกินค่ะแต่มันแน่นๆเราก็จะรู้แล้วอ๋อเดี๋ยวเราต้องเคี้ยวให้มันช้าลงค่อยๆเคี้ยวกินทีละน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเออแต่กินบ่อยๆก็คือแต่ผลข้างเคียงที่แบบคลื่นไส้อาเจียนอ่ะไม่เจอ
อืม อืม อืม
อืมเพราะว่าใช้โดสแค่สองจุดห้า
แล้วเรา สามารถใช้ใช้ไปนานได้เท่าไหร่อ่ะ
นานได้เท่าไหร่อยู่ที่เราพอใจเลยค่ะ ว่าสมมุติว่าอย่างวันนี้หกสิบใช่ปะน้ำหนักนะไม่ใช่อายุ <laughs> อ่าเดือนหนึ่งเนี่ยเหลือห้าสิบหกจุดห้า ห้าสิบเจ็ดแล้วพอใจแล้วก็จบ
อ๋อก็หยุดได้เลยใช่ไหม
หยุดได้เลยใช่ค่ะหยุดได้เลยอืมอันนี้ก็เป็นข้อดีแบบตามที่เราพึงพอใจเลย
อืม
อืม